อันความรักท่านชี้ว่ามีสอง เคยหมายปองครองรักสมัครสมาน เป็นบุพเพนิยมมานมนาน พอได้พานพบพักรักติดใจ ปัจจุบันกูลเกื้อเอื้อเฟื้อพร้อม รักก็ย่อมเกิดมาอย่าสงสัย เหมือนอุบลต้นกอละออใบได้อาศัยตมน้ำงอกงามเอย คลิปนี้ขอเว้าเป็นภาษากลางเมืองล่างเด้อครับเด้อ ท่านกล่าวไว้ว่าความรักนั้นเกิดขึ้นจากเหตุสองประการ เหมือนกับบทประพันธ์ข้างต้นที่ร้อยเรียงมาจากพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปปันนะหิเตนะวา เอวันตะชายเตเปมัง อุปลังวยโถทะเก ซึ่งมีความหมายนัยยะว่าความรักนั้นเกิดขึ้นเกี่ยวข้องทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ถ้าอดีตชาติก็เรียกว่าบุพเพสันนิวาสตั้งแต่ชาติปางก่อน ถ้าปัจจุบันชาติก็เกิดจากความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลของคู่บ่าวสาว จนงอกเงยงอกงามเป็นความรักในปัจจุบัน หรือบางคู่รักอาจจะเกี่ยวข้องทั้งอดีตและปัจจุบัน จนทำให้เป็นบุญสัมพันธ์กลายมาเป็นความรักนั่นเองครับ วันนี้ครูนนท์ก็มาทำหน้าที่นายพิธีดูแลพิธีมงคลสมรสของเจ้าสาวคนสวยของเรา คุณนุ่น นางสาวทัศวรรณ บงแก้ว และคุณอัด นายอรรถพล จักรแก้ว หนุ่มเหนือล้านนาจากจังหวัดเชียงรายมาสู่ขอสาวล้านช้างเมืองอุดรธานี และพิธีในวันนี้จัดขึ้นอยู่ที่บ้านโนนสะอาด ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี บ้านของเจ้าสาวครับ ขั้นตอนพิธีการก็เป็นไปตามวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวอีสานในฐานะของบ้านเจ้าภาพนะครับ ตั้งแต่ยกขบวนขันหมากของพี่น้องทางเจ้าบ่าวมา ซึ่งก็จะเพียบพร้อมบริบูรณ์ไปด้วยขันหมากเอก ขันหมากโท เคลื่อนขบวนมายังบ้านเจ้าสาวครับ ซึ่งนักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่าขบวนขันหมากต้องประกอบไปด้วยสามหอ หอแรกก็คือการโห่ โห่สามรา พร้อมกับด้วยหอที่สองก็คือการแห่ การแห่ด้วยดนตรีเครื่องเสียงเพื่อเป็นการป่าวประกาศว่าลูกสาวบ้านนี้กำลังจะออกเรือนแล้ว เพราะขบวนขันหมากกำลังเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับ ส่วนหอที่สามก็คือการให้ ให้สิ่งแรกก็คือให้ความรัก ให้ความมั่นคงมั่นใจ รักลูกสาวบ้านนี้ เข้าตามตรอกออกตามประตูมาสู่ขอถูกต้องตามประเพณี หอที่สองก็คือการให้ขวัญถุง ไม่ว่าจะเป็นให้ประตูเงินประตูทอง ให้คนที่ล้างเท้าเจ้าบ่าว เพื่อเป็นการแสดงความรักความเมตตาต่อครอบครัวฝั่งเจ้าสาวนั่นเองครับ หลังจากแห่ขบวนขันหมากเข้ามาแล้ว ก็มีการเจรจาหน้าบ้าน ผ่านประตูเงินประตูทองประตูชัย แล้วก็มาจุดล้างเท้าเข้ามาทำพิธีในตัวบ้านครับ โดยขั้นตอนนี้ก็จะมีความเป็นสากลของวัฒนธรรมประเพณีไทยในทุกๆภูมิภาคครับ ไม่ต่างกันมากเลย เข้ามาแล้วก็จะมีการเจรจาสู่ขอ ตรวจนับสินสอดพอเป็นพิธี จากนั้นก็เป็นการเบิกตัวเจ้าสาวมาร่วมพิธี มีการขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ตามด้วยปูเรียงสินสอด แล้วก็มอบสินสอดให้คุณแม่นำไปเก็บครับ ต่อมาก็เป็นการสวมแหวนหมั้นหรือว่าการแลกแหวนซึ่งกันและกัน ปิดท้ายด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือ ถ้าพี่น้องภาคกลางก็จะเป็นการรดน้ำสังข์ ถ้าพี่น้องคนจีนก็จะเป็นการยกน้ำชาครับ จากนั้นก็เก็บภาพบรรยากาศเล็กน้อยก่อนส่งตัวเข้าเรือนหอ และตามด้วยพิธีเฉลิมฉลองมงคลสมรสครับ สุดท้ายนี้ครูนนท์ก็แต่งกลอนให้กับคู่บ่าวสาวเช่นเดิมครับ อรรถพล ทัศวรรณผูกพันรัก ภูมิใจภักดิ์ศรัทธาวิวาฉลอง บงแก้วเสริมจักรแก้วสร้างทางครรลอง เรียงพี่น้องอัดรักนุ่นอบอุ่นใจ